สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และคลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่อง Fast เก้า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเร็วแรงทะลุนรก เก้า นะฮะ ก็หลังจากเลื่อนหลบโควิดไปปีกว่านะฮะ ในที่สุดบ้านเราก็ได้ดูในโรงภาพยนตร์สักทีนะฮะสำหรับหนังอภิมหาฟอร์มใหญ่แอคชั่นที่มีภาคต่อเยอะที่สุดเรื่องนี้นะ ที่อเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหฉายไปนานมากแล้วนะฮะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนู่นเลย ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ออก Blu-ray แล้วนะขายอ่ะโอ้โหบ้านเรานี่กว่าจะได้ดูเด็กก็ดีกว่าไม่ได้ดูนะคือแบบจำความได้ไหมตั้งแต่เราดูตัวอย่างแรกนะฮะที่ฮานโผล่ออกมากลับมาเนี่ยมันเป็นความที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะที่ได้ดูภาคนี้แล้วมันก็แบบโอ้โหเลื่อนไปนานขนาดนี้รู้สึกแบบรอจนหงำเหงือกอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ยังรอนะรอแต่แล้วนะฮะความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ดูเรื่องนี้เป็นยังไงนะฮะอ่าเอาจริงๆเนี่ยก่อนดูเนี่ยผมก็แอบไปเหลือบดูคะแนนพวกเว็บใหญ่ๆนะฮะพวกวิจารณ์อย่าง ไอ เอ็ม ดี บี อย่าง Rotten Tomato นะฮะก่อนด้วยนะก็แอบตกใจชิบหายนะฮะที่ภาคนี้ทำไมคะแนนมันเละตุ้มเป๊ะเละๆตุ้มเป๊ะแบบนี้ทั้งคู่เลยนะคือภาคก่อนๆเนี่ยมันอาจจะ drop ๆลงมาเรื่อยๆก็จริงแต่มันก็ยังแบบยังเยอะอยู่นะยังอยู่ในเกินห้ายังอยู่ในแบบสดอะของ Rotten Tomato นะนี่มันเละเลยอะพอดูเสร็จเนี่ยไอ้สัสผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาคเนี้ยคนถึงไม่ค่อยชอบกันเยอะอะเดี๋ยวผมบอกทีหลังแล้วกันว่าไอ้ตรงที่ส่วนคนไม่ชอบเนี่ยตรงไหนนะแต่ส่วนตัวถามว่ามันอยู่ไหมเนี่ยมันครับมันก็ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นหนังที่มันแล้วก็หลุดโลกเหมือนเดิมนะภาคหลังๆที่ทำออกมาแล้วเราเห็นว่ามันโอ้โหมันมันจนแบบเวอร์วังอลังการนั่นแหละก็ยังโม้แบบนั้นอยู่เหมือนเดิมนะครับแถมเอาจริงๆเนี่ยภาคนี้นะผมว่าแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โม้ยิ่งกว่าเดิมกว่าภาคก่อนๆถึงสองเท่าเลยก็ว่าได้นะฮะคือเราอาจจะคิดว่าภาคก่อนๆเนี่ยมันแบบมันหลุดโลกอ่ะมันเหนือกฎฟิสิกส์มันเหนือกฎแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรแล้วนะภาคนี้คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหร้องอุทานในใจเชี่ยเวอร์ชิบหายอะไรอย่างเงี้ย react ออกมาแบบหลายฉากมากๆอ่ะ <laughs> ซึ่งผมดูไปนี่ก็ไม่เชี่ยโม้ว่ะเฮ้ยโอ้ยเวอร์ว่ะอะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะคิดอยู่ในใจอ่ะคือมันแบบโอ้โหมันสุดจริงๆอะฮะคือคิวบูนี่โคตรโม้เลยโม้ทั้งตัวละครเวอร์นะฮะมีแบบพลังแบบเวอร์วังโม้ทั้งแบบฉากแอคชั่นฉากซิ่งฉากขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหจนแบบแต่ละฉากนี่ผมยอมใจเลยนะที่เขาครีเอทีฟออกมาได้แบบเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า ผมว่าน่าจะไม่ได้หาดูได้จากหนังเรื่องอื่นแล้วอ่ะฉากแอคชั่นแบบเนี้ยนะฮะที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบคนแสดงจริงอะนะเคยเห็นฉากแอคชั่นหลุดโลกแบบว่าอลังการแบบนี้ฉากใหญ่ๆแบบนี้อาจจะเคยเห็นในเกมนะฉากแบบมันๆอะไรเงี้ยแต่นี่เราได้เห็นคนแสดงจริงเข้าฉากเวอร์ๆแบบนี้โอ้โหจัดเต็มมากครับภาคนี้มีทุนเท่าไหร่คงใส่หมดนะเวอร์วังอลังการจริงๆแล้วแบบไอฉากที่แบบขึ้นไปบนอวกาศอ่ะคือแบบมีแต่คนแซวเยอะๆว่าเฮ้ย Fast นี่แม่งทำอะไรบนโลกมาหมดแล้วภาคต่อๆไปเนี่ยคงจะไปซิ่งกันบนอวกาศแน่เลยในภาคนี้เขาก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าแม่งมันทำได้จริงๆอ่ะเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะนะภาคนี้ครับบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะไปดูอะไรมันๆเบาสมองคือแบบไปดูฉากมันๆแอคชั่นมันๆเนี่ย คุ้มค่าแล้วดูแค่แอคชั่นนะ Fast ก็ยังเป็น Fast อยู่เหมือนเดิมนะที่จัดเต็มในเรื่องนี้นะครับผม แต่ส่วนที่รู้สึกเฉยๆในภาคนี้นะครับที่ผมน่าจะรู้สึกเหมือนใครหลายๆคนที่ไปดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เป็นหลายๆคนเลยที่เขาแบบบ่นกันเยอะเลยผมว่าในส่วนนี้ครับเนื้อเรื่องเนื้อหาหรือบทครับคือต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะในการดูหนังนะไม่ใช่แบบหนังมันๆอย่างเดียวแล้วรู้สึกดีนะคือถ้าเนื้อเรื่องหรือว่าบทมันไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะแบบดึงคะแนนตรงนั้นได้เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกค่อนข้าง fail เล็กน้อยนะเพราะว่ารอดูมานานนะภาคนี้การดำเนินเรื่องเนี่ยรู้สึกจะออกในทางดูมีความเป็นเนื้อหาที่รู้สึกแบบเฮ้ยภาคนี้นี่มันทำไมเหมือนจะเล่าง่ายแต่บางจังหวะมันก็ดูแบบงงๆอะไรทำนองนั้นนะเล่าออกมาแบบให้คนดูเนี่ยรู้สึกเข้าใจยากอะนอกจากนั้นเนี่ยยังจับนั่นโยงนี่ใส่กันจนแบบรู้สึกว่าพยายามดูออกมายังไงไม่รู้นะมันเหมือนพยายามมากเกินไปอะทั้งตัวละครทั้งเหตุการณ์เนี่ยคือมันดูเป็นภาคที่เล่าได้แบบไม่ลื่นจริงๆนะอันนี้ต้องยอมรับเลยภาคนี้ถ้าเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆเนี่ยผมว่าภาคนี้เล่าได้แบบขรุขระมากที่สุดเลยมีรอยขรุขระเดี๋ยวตัดคนนั้นทีเดี๋ยวตัดคนนี้ทียิ่งในภาคนี้มันจะมีภารกิจที่ต้องแยกออกไปทำกันอะโอ้โหนั่นแหละครับ ดูแล้วรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยเลยอะสำหรับ Fast ภาคนี้นะไอตัวละครน่ะที่แบบว่าเราได้เห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้วที่เขาพยายามจะ fan service จากภาคโตเกียวดริฟต์นะที่ใส่เข้ามาเนี่ยพอไปดูจริงๆเนี่ยจังหวะใส่เข้ามาหรือว่าจังหวะไปหาตัวละครใหม่ๆเนี่ยในเรื่องนี้ดูออกมาได้แบบว่ามันดูแบบอะไรวะเหมือนมาแบบ แยกๆออกไปทำให้มันรู้สึกว่ามีตัวละครนั้นโผล่ขึ้นมาเฉยๆอะซึ่งมันรู้สึกว่าไม่ค่อยลงร่องลงรอยสักเท่าไหร่นะสำหรับภาคนี้นะผมว่ารู้สึกแปลกๆนะภาคนี้เดินเรื่องได้ไม่ค่อยดีอะยิ่งเนื้อเรื่องนี่แบบโอ้โหแบบเหมือนคิดขึ้นมาแบบเหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วเหมือนฟ้าตันอะไรอย่างนี้เลยแต่อันนี้เว้นเรื่องนึงนะผมชอบ flashback เล่าเรื่องราวของดอมกับเจคอบอะที่เป็นตอนวัยรุ่นนะฮะมีเรื่องพ่อของเขาใส่เข้ามาไอ้ตรงนี้ชอบนะเออแล้วมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีเรื่องราวของดอมในวัยรุ่นด้วยเหรอสามารถย้อนกลับไปทำ Fast ในภาคดอมวัยรุ่นได้เลยอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้ชอบนะชอบชอบอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าพอไปเหลือบเห็นชื่อผู้กำกับเนี่ยจะเป็นจัสตินลินนะที่กลับมารับงานกำกับแล้วก็แกรี่สกอตทอมสันนะมือเขียนบทเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทำงานมาด้วยกันหลายภาคแล้วนะครับอย่างภาคหนึ่งอย่างโตเกียวดริฟต์อย่างภาคห้าภาคหกเนี่ยเฮ้ยไอ้ภาคที่กล่าวๆมาเนี่ยมันดีกว่านี้เยอะเลยนะในเรื่องของเนื้อเรื่องอะในเรื่องของพล็อตในเรื่องของอะไรต่างๆอ่ะแต่ภาคนี้มันดูแบบมันวุ่นวายแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยลงตัวยังไงไม่รู้จะรู้สึกกันแบบนี้ไหมผมรู้สึกแบบนี้นะสำหรับภาคนี้นะฮะนี่น่าจะเป็นส่วนเสียที่ทำให้คนรู้สึกว่า มันเฉยๆไปเลยอ่ะ Fast เก้ามันแค่เป็นภาคที่ต่อยอดเนื้อเรื่องเนื้อหาออกมาแต่มันแม่งไม่ค่อยลงรอยเลยอ่ะเออแล้วจุดที่รำคาญที่สุดใน Fast ภาคนี้เป็นอะไรรู้ไหมสำหรับผมเป็น sound อะ sound ประกอบอะที่แต่ละฉากจะมีเพลงออกมาใช่ไหมแบบตื่นเต้นใช่ไหมแบบเร้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยบางฉากเนี่ยมันก็ดีนะมันก็เร้าอารมณ์ได้ดีแต่รู้สึกว่าแม่งใส่แม่งมาเยอะมากเลยจนแบบบางฉากที่มันไม่น่ารู้สึกว่าจะตื่นเต้นอ่ะก็ใส่เข้ามาแล้วทำให้แบบจะบิ้วเราอ่ะจะบิ้วเราให้แบบตื่นเต้นอ่ะคืออะไรอ่ะคือบางฉากมันไม่ตื่นเต้นแต่มึงใส่แบบโอ้โหแบบเพลงกระหึ่มแบบแบบฉากนั้นเนี่ยปานเหมือนจะฆ่ากันปานเหมือนแบบตื่นเต้นเร้าใจเลยขนาดนั้นนะนะรู้สึกว่าใส่จนเกะกะไปหน่อยครับ sound เนี่ยพยายามมากเกินไปนะจะรู้สึกนะถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย sound ที่แบบว่าบิ้วเราเนี่ยเพลงบรรเลงเนี่ยบางฉากจะเกะกะมากครับบางเนี้ยทำให้มันรู้สึกว่าโอ้โหมัน แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะพูดถึงตัวละครกันหน่อยนะครับตัวละครเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะไอตัวเก่าๆเนี่ยไอตัวหลักๆเนี่ยก็มาดเดิมๆนะฮะสไตล์เดิมๆ character เดิมๆถ้าเราชอบอยู่แล้วก็ชอบนะฮะถ้าเราไม่ชอบก็อย่างนั้นเนี่ยเหมือนเดิมแต่ที่อยากจะพูดหน่อยก็คือตัวละครใหม่ที่แบบ คนเดียวแล้วกันที่อยากจะพูดก็คือจอห์นซีน่านะฮะมารับบทเป็นเจคอบนะครับผมเป็นน้องชายของดอมนี่แหละฮะส่วนตัวเนี่ยผมชอบเลยเว้ยจอห์นซีน่าในเรื่องนี้คือมาดของแกใน Fast เนี่ยดีกว่าที่คิดนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมว่าผ่านเลยนะครับมารับบทเป็นเจคอบแล้วก็เป็นน้องของดอมได้แบบอย่างลงตัวนะฉากที่ทั้งคู่เนี่ยต้อง face to face จ้องหน้ากันอะไรเงี้ยหรือว่าฉากที่ต้อง fight กันฉากที่ต้องต่อสู้กันฉากที่ต้องมีคิวบู๊กันก็รู้สึกว่า แม่งขึ้นจอนะ มันเป็นแบบตัวร้ายที่แบบว่ามีพลังอยู่เหมือนกันนะสำหรับจอห์นซีน่าเนี่ยเออไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขา casting จอห์นซีน่ามาก็ดูแบบทำให้เป็นอารมณ์หนังแบบ Fast Fast อ่ะคือการที่จะเอาตัวร้ายมาสู้กับดอมเนี่ยแม่งต้องเป็นนักมวยปล้ำครับนักกล้ามแบบใหญ่ๆเลยมาไม่งั้นแม่งไม่สูสีดอมมันพลัง over มากอะไรอย่างเงี้ยก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับผมนะส่วนตัวเนี่ยถามว่ามีทั้งบ่นทั้งชอบแต่ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมเนี่ยเขาให้แย่กันเยอะแต่ผมว่าสำหรับผมเนี่ยเข้าไปดูมหากรรมความแอคชั่นความโมเวอร์วังเนี่ยแค่นี้มันก็คุ้มแล้วนะ Fast อะเอาอะไรมากมายอะคือภาคนี้ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องไม่ต้องแอคชั่นเขาว่าอะไรอย่างนี้เลยนะเอามันเขาว่าครับเออแต่ถ้าให้ความชอบนะอาจจะให้คะแนนน้อยที่สุดในบรรดา Fast ที่เคยดูก็ว่าได้นะภาคนี้ผมให้แค่ ผมให้ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับปกติเนี่ย Fast จะไม่ค่อยต่ำกว่าแปดนะที่ผมให้ภาคที่แล้วเนี่ย แปดจุดห้า นะภาคแปดเนี่ยเห็นเขาว่ากันเยอะละแต่เนี่ยผมก็ยังชอบนะแต่ภาคนี้ให้เจ็ดแล้วกันผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยหรือว่าบทเนี่ยไม่ลงตัวตัวละครแม่งเยอะเกินไปหน่อยนะฮะรู้สึกแม่งมันตีกันแบบจนรู้สึกว่าไอ้ห่าอย่างตัวละครที่เราลุ้นเนี่ยอย่างอย่างฮานน่ะใช่ไหมจากตัวอย่างว่าจะกลับมาอะไรยังไงมันกลายเป็นแบบเป็นเหตุผลรองๆเป็นประเด็นรองๆไปเลยหลังจากดูนะตัวละครแม่งเยอะจัดเลยทีนี้มีประเด็นอะไรน่าคุยต่อนะครับมาสปอยกันเล็กๆน้อยๆนะครับคุยสปอยนะฮะฉากต่อไปนี้นะฮะภาคนี้นะครับเราจะได้เห็นมีอานะครับน้องของดอมกลับมาปฏิบัติภารกิจนะครับโดยปราศจากไบรอันนะครับทุกคนก็ลุ้นนะว่าเหตุผลที่ไบรอันไม่มาเพราะอะไรเหตุผลก็คือไบรอันเลี้ยงลูกครับ <laughs> ไบรอันเลี้ยงลูกอยู่บ้านครับมีอาให้เหตุผลว่าเจคอบเนี่ยก็เป็นเหมือนพี่น้องของตัวเองครับก็เลยมาร่วมบู๊ภารกิจนี้ด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ย ไบรอันจะต้องมานะเขาไม่ยอมปล่อยให้ดอมหรือว่ามีอาเนี่ยผจญภัยกับภารกิจอะไรแบบนี้แน่นอนนะถ้าเป็นเหตุผลในหนังนะแต่ถ้าเป็นเหตุผลในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยพอวอลเกอร์เขาเสียไปแล้วนะเขามาไม่ได้แล้วไงแค่นี้จบสรุปแล้วฮานรอดมาได้ยังไงโอ้โหเป็นการเฉลยที่แบบว่าเชี่ยแบบ อะไรวะอะไรเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะแม้ว่าจะแบบช่างโยงกับเรื่องราวในภาคนี้ได้พอโอเคนะแต่มันก็รู้สึกว่าเออ ทุกคนหลายคนก็เดากันได้ถูกเหมือนกันนะที่ Mister Nobody นะเป็นคนช่วยนะฮะเขาเป็นคนจัดฉากให้ฮานตายนะครับเพื่อที่ฮานเนี่ยจะได้ดูแลเจ้าเด็กที่มี ดี เอ็น เอ เป็นกุญแจสำคัญในการไปเปิดอาวุธในภาคนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าอาวุธอะไรวะจำไม่ได้แล้วจัดฉากให้ฮานตายหายไปจากโลกใบนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่มีใครล่าฮานก็ขำดีเหมือนกันนะไอฮานนะตอนมันเฉลยอะพอมันเฉลยว่ามันทำไมไม่ตายทำไมถึงต้องดูแลเด็กคนนี้เนาะแล้วแบบไอเจคอบแม่งได้ยินนะทีนี้ลูกน้องมาแม่งรู้หมดเลยว่าไอเด็กคนนี้เป็น ดี เอ็น เอ ที่เอาไว้ขายไอ Project Ares นะ <laughs> ประเด็นต่อมานะถ้าให้พูดถึงดอมในภาคนี้แม่งเหนือมนุษย์มากเลยนะไอเหี้ยโคตรขำเลยอะดอมอะคือมันมีฉากนึงอะที่แบบว่าพี่แกเนี่ยดึงโซ่แล้วแบบ เพดานถล่มโอ้โหพ่อเป็นยอดมนุษย์ขนาดนั้นเลยพวกลูกน้องลูกกระจอกสิบคนลุมแม่งเอาไม่อยู่ <laughs> นี่มันโคตรเวอร์เลยฉากเนี้ยขำที่ผายนะฮะแล้วแบบตกน้ำไปเนี่ยสามารถระลึกความหลังสามารถระลึกอะไรเขาเรียกเหตุการณ์ในอดีตได้ด้วยที่แบบว่าเจคอบเนี่ยไม่ได้เป็นคนตั้งใจทำให้พ่อเขาตายนะเขาเห็นว่าเจคอบไม่ได้ตั้งใจก็เลยรู้ว่าเอ้ยเจคอบไม่ได้เป็นคนชั่วนี่หว่าสามารถระลึกเหตุการณ์ย้อนหลังได้ด้วยโอ้มีพลังขนาดนั้นเลยนะฮะดอมเนี่ยหลังจากจมน้ำแต่เขาไม่สามารถว่ายน้ำขึ้นมาเองได้ต้องให้เลตตี้ลงไปดำน้ำแล้วก็ช่วยขึ้นมา <laughs> แล้วก็ประเด็นต่อมานะฮะที่ทำให้คนอาจจะแบบให้คะแนนน้อยลงมาก็ว่าได้นะก็เดาถูกกันอีกแล้วนะครับว่าเจคอบเนี่ยจอห์นซีน่าเนี่ยตอนหลังเนี่ยจะต้องกลับใจมาเป็นตัวดีแล้วก็ช่วยทำภารกิจให้กับดอมหรือว่าตัวเอกแน่ๆเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโหหลายๆคนน่าจะบ่นว่าเฮ้ยทำไมซื้อหวยไม่ถูกกันแบบนี้บ้างนะฮะ <laughs> แล้วแบบนี้เนี่ยภาคหน้าเนี่ยเจคอบจะต้องกลับมามีบทบาทแน่ๆนะครับอาจจะมารวมทีมกับพวกดอมนะฮะในการทำภารกิจใน Fast สิบนะครับเนี่ย ดูแล้วน่าจะมาแทนเดอะร็อกนะที่เขาบอกว่าจะไม่กลับมาใน Fast สิบนะสำหรับจอห์นซีนาประเด็นต่อมานะครับที่น่าสนใจเลย Mister Nobody แม่งหายไปไหนวะ สรุปเขาตายหรือเปล่านะครับหลังจากจับไซเฟอร์ได้แล้วโดนจี้เครื่องใช่ไหมแล้วภาพเนี่ยเราจะเห็น Mister Nobody เหมือนแบบอ้าเหมือนแบบอยู่ในจอแบบที่เขาส่งสัญญาณให้กับเทสอะไรอย่างเงี้ยพวกเทสพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ้ามันก็หายไปสรุปแม่งตายหรือเปล่า หรือว่ายังไงไม่มีการพูดถึงอีกเลยนะฮะเอองงเหมือนกันนะยังไงวะเนี่ยปริศนานะครับเป็นปริศนาเพื่อนว่าตายไหมโนบอดี้ <laughs> ลืมแกเฉยเลยตอนจบนะฮะของ Fast เก้าก็จะเป็นเหมือนธรรมเนียมนะเวลาเสร็จภารกิจก็จะมีปาร์ตี้กันกินเบียร์โคโรนากันทีนี้ก็นั่งอยู่บนโต๊ะกันไอ้เหี้ยขนลุกเลยนะมันจะมีเหลือที่นั่งนึงเนาะที่แบบว่าเหลือให้ไบรอันน่ะมาแล้วไบรอันแม่งก็ขับรถมาจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยกูขนลุกเลยหรือเราจะได้เห็นไบรอันอีกครั้งอะไรเงี้ยจะเป็น footage เก่าหรือว่าอาจจะเป็น ซี จี มาโปะน้องชายแล้วก็กลับมาแสดงเหมือนในภาคที่ภาคเจ็ดป่ะเอออะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพอขับรถนะเห็นกำลังเข้าบ้านปุ๊บตัดไปเลยเฮียแม่งทำมาแบบโอ้ขนลุกเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าจะใช้ footage เก่าหรืออะไรนะฮะแล้วก็มี end credit ด้วยนะครับสำหรับ Fast เก้านะ end credit เนี่ยจะเป็นฉากที่เด็กขาดจอนะคะกำลังซ้อมกระสอบทรายอยู่โดยมีคนเนี่ยอยู่ข้างในกระสอบทรายซึ่งกำลังเค้นเอาข้อมูลอะไรบางอย่างนะเหมือนทรมานไอ้ คนคนนั้นน่ะนะฮะแล้วทีนี้มีคนมาเคาะประตูปึ๊กปึ๊กปึ๊กคนที่เคาะประตูคือฮานครับเด็กขาจอหน้าอึ้งเลย เหมือนเจอผีมันยังไม่ตายเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเหมือน ฮานก็คงจะไม่ต้องหลบซ่อนแล้วอ่ะคงจะมาบอกว่ากูไม่ได้ตายนะมึงไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรอีกแล้วนะอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะฮะเออก็ต้องรอดูต่อไปนะครับภาคสิบเนี่ยเด็กกาชอต้องกลับมาแน่ๆเลยดูแล้วแบบนี้นะโหคงเป็นอะไรที่แบบมันมากเห็นว่าภาคสิบจะแบ่งเป็นสอง part ด้วย มีสอง part แล้วก็เป็นภาคสุดท้ายของ Fast รอดูต่อไปครับปีสองพันยี่สิบสามนะฮะอ่า น่าลุ้นว่าจะเป็นเรื่องราวยังไงจะเกี่ยวกับ Nobody หรือเปล่านะเนี่ยแล้วไซเฟอร์มันก็หนีไปด้วยนะมันยังไม่ตายด้วยอาจจะมีไซเฟอร์อีกนะฮะกลายเป็นตัวร้ายที่แบบ อยู่จนถึงสุดท้ายเหมือนกันนะฮะก็จบแล้วนะฮะสำหรับรีวิว Fast and Furious นะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเพื่อนๆมีประเด็นไหนพูดคุยก็บ่นกันเข้ามานะครับเป็นการรีวิวสไตล์บ้านๆเนี่ยเครียดนะฮะบ่นไปเรื่อยนะผมอะบ๊ายบาย